เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมีตัวตนจริงเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆแต่ถูกบันทึกไว้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ คนคนนี้ชื่อกอนบี กอนบี นะครับกอนบี นะครับ กอนบีเนี่ย เป็นชายเสเพลเกกมาเรกเกเรทำตัว เขาเรียกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ แต่ว่ามันอดีตของเขาอดีตของเขา เมาหยำเป เมาแบบหัว เขาเรียกอะไรหัวราน้ำเลยอะนะหัวราน้ำเลย วันไหนไม่เมาไม่มีนะครับก็นบีคนเนี้ย ก็นบีมีเพื่อนซีเป็นแก๊งนะครับก็บอกว่าไอ้เพื่อนเกอ เดี๋ยวเย็นนี้มากงเหล้าที่บ้านกัน เย็นเนี้ยนะนัดเพื่อนมากงเหล้าที่บ้านไม่เมาไม่เลิกไม่เมาไม่เลิกเดี๋ยวอ้วเป็นเจ้าภาพเองอ้วเป็นเจ้าภาพไม่นัดเพื่อนมาเย็นนี้ จับเหล้าเรียงไว้ข้างฝาเป็นแถวเลยเดี๋ยวเย็นนี้กวยบิดินจะกินเหล้ากับเพื่อน นั่งรอเพื่อนอยู่เย็นๆนะโพเพโพเพเงี้ยแหละครับเดี๋ยวเพื่อนจะมาแล้วเดี๋ยว นะ ยังไม่ทันเพื่อนมา ก็นบีก็นั่งห้อยขาอยู่หน้าบ้านแบบบนนกกระชานอย่างเงี้ยนะ ก็เห็นกลุ่มบุคคลจำนวนเยอะเลยนะครับเป็นขบวนเลยเดินมา แล้วตรงกลางขบวนเนี่ยมีชายคนหนึ่งดูสง่าราศีมากๆเลยนั่งอยู่บนหลังอูฐนะครับหลังอูฐมีแต่คนไปเอื้อมมืออย่างเงี้ยอยู่เลยบีบเอื้อมมือที่จะขอจับขอสลาม เหมือนกับซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมเหมือนกับซูเปอร์สตาร์นะใครก็อยากจับใครก็อยากใกล้ชิดขอสลามขอสลามขอจับมือก็นบีก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก นะครับก็กระโจนลงจากบ้านไปถาม เนี่ยใครกันเนี่ยมีแต่คนอยากสลามมีแต่คนอยากจับมือด้วยเขาเป็นใครกัน คนที่นะครับคนที่โดนถามก็บอกอ๋อคนนี้คืออิหม่ามชุอะบะห์ คนคนนี้คืออิหม่ามชุอะบะห์เป็นนักวิชาการอาวุโสรายงานหะดีษของนบีเลยนะคนนี้เองไม่รู้จักหรือไง ก็นบีบอกไม่รู้จัก ก็นบีเนี่ยเขาเรียกเป็นคนเกนะก็จะนิสัยทะลึ่งทะลึ่ง นิสัยทะลึ่งทะลึ่งชอบหาเรื่อง
ครับ
ชอบหาเรื่อง โม้หรือเปล่าหรอกรายงานหะดีษนบีได้จริงหรือเปล่าหรอก ก็แทรกเบียดเข้าไปนะครับ เบียดแทรกฝูงชนเข้าไปจนกระทั่งไปถึงอิหม่ามชุอะบะห์
ครับ
ไปถึงอิหม่ามชุอะบะห์ก็ไปยืนขวางอูฐเขาขวางม้าเขาไว้ไม่ให้ไปไหนนะคุยกันก่อน นะคุยกันก่อน ก็จับเชือกไว้ไม่ให้ม้าเดินไม่ให้อูฐเดิน แล้วก็ โวยวายนะเนี่ยเห็นเขาคุยกันเขาโม้กันว่าเองท่านน่ะเจ้าน่ะรายงานหะดีษนบีเก่งเหรอ
ไม่
โม้เปล่า รายงานหะดีษนบีจริงหรือเปล่าเคยรายงานหรือเปล่าอ่านหะดีษถูกหรือเปล่าหรอกไหนลองอ่านให้ฟังสักต้นดิถ้ารายงานหะดีษจริงอ่ะอ่านให้ฟังสักต้นนี่
ครับ
จะไปลองของ
ท้าเลยท้าเลย
ท้าเลยนะครับจะไปลองของกับเขา
ครับ
ท่านอิหม่ามชุอะบะห์ได้กินอะไรเอ่ย ได้กินละมุด
ครับ
ได้กินละมุดเพราะไอ้นี่มันขี้เมานะครับ
เป็น น้ำหอมชนิดพิเศษ
กินได้กิน ก็เลยบอกว่าฉันจะไม่อ่านหะดีษของนบีที่เป็นวะฮีให้คนอย่างเจ้าฟังหรอกเพราะถ้ามีคนอย่างเจ้ามาฟังหะดีษสถานะของหะดีษตกหมดเลย
อืม
ใช่ไหมครับเพราะผู้ที่จะรับฟังหะดีษและเอาหะดีษไปอ่านต่อเนี่ยต้องมีคุณสมบัติ ต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยๆต้องรอซิกะห์มีความน่าเชื่อถือและคนอย่างเจ้าน่ะเมาเดินเซมาอย่างเงี้ยจะมาฟังหะดีษฉันจะไม่อ่านหะดีษให้คนอย่างเจ้าฟังเป็นอันขาดเลย มันก็โมโห ก็นบีโมโหก็ดึงมีดกริดออกมานะครับ
ครับ
จิ้มไปที่ท้องอ่ะอ้าว ไอ้นี่บอกให้อ่านไม่อ่านเพราะแทงไส้แตกเลย โมโหท่านโมโห
ขู่แล้ว
ขู่เลยอ่านถ้าไม่อ่านฉันแทงแกตายตรงนี้เลย
ครับ
มันเอาจริง พอเอาจริงก็อิหม่ามชุอะบะห์ก็เอาไงดีเฮ้ย ที่เรียนมารู้มาอ่านหะดีษให้คนพวกนี้ฟังไม่ได้ผิดจรรยาบรรณ ใช่ไหมครับเพราะผู้ที่จะรายงานหะดีษอยู่ในสายรายงานต้องเป็นคนที่มีจรรยาบรรณความน่าเชื่อถือ 100% เลย ถ้าจรรยาบรรณความน่าเชื่อถือลดลงมาหะดีษถูกปรับลงมาเป็น อะไรเป็นหะดีษฮะซันมีความจำแค่มีความจำน้อยถูกปรับลงมาจากซอฮีฮ์ลงมาเป็นฮะซันแล้วถ้ามีคนแบบนี้หะดีษนั้นกลายเป็นหะดีษดออีฟหะดีษเมาดุแน่เลย ไม่อ่านแต่พอไม่อ่านมันจะแทงมันเอาเรื่อง
ครับ
อิหม่ามชอบาก็นึกขึ้นได้อัลลอฮ์บอกว่าในสถานการณ์ที่วิกฤตหน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ยอนุญาตให้เอาตัวรอดได้ ใช่ไหมครับ ไม่มีอาหารเลยกินหมูได้ไม่มีเครื่องดื่มเลยยังกินเหล้าได้เลยบาปไม่บาปไอ้ตรงบาปจะไม่บาปงั้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอ่านสักต้นหนึ่งก็ได้จะได้รอด อิหม่ามชอบาก็เลยอ่านหะดีษต้นอะไรครับต้นไม่ตายไปต้นหนึ่งอิซาลัมตัสตะฮิฟัสนะมาชิตะอิซาลัมตัสตะฮิฟัสนะมาชิตะอ้าว ความหมายของหะดีษนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประทานเป็นโอวาทไว้ว่า หากเจ้าไม่ละอายแก่ใจอิซาลัมตัสตะฮิถ้าเจ้าไม่ละอายแก่ใจฟัสนะเจ้าจง
พี่นาฏ
ทำเลยเอาเลยตามใจชอบ หมายความว่าถ้าไม่แล้วนะถ้าไม่เกรงใจถ้าไม่อายแก่ใจตัวเองจะทำอะไรทำเลยนบีพูดแค่นั้นแหละครับอันหะดีษบทสั้นๆตัวเนี้ยให้เกาะนบีฟังเกาะนบีที่ถือดาบจิ้มอยู่ที่ท้องอะนะ มีดนะมีดกริดเนี่ยร่วงจากมือลงไปเดี๋ยวนั้นเลยแล้วเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งอยู่ใต้ท้องม้าเดี๋ยวนั้นเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย คิดได้ในภวังค์นั้นนะได้สติกลับคืนมา เราเนี่ย ถึงขั้นเอามีดมาจี้ท้องจะแทงคนอะไรคนที่อ่านหะดีษนบีแล้วนะเราชั่วขนาดนี้แล้วนะ กินเหล้าว่าชั่วแล้วบุเรแล้วเนี่ยทำไมวันนี้เนี่ยชั่วถึงขนาดจะเอามีดมาแทงคนรายงานหะดีษนบีแล้ว โอ้ยไอ้เกาะนบีมันชั่วขนาดนี้แล้วนะเหรอ คิดได้ได้สติกลับมานั่งร้องร้องร้องพอได้สติขึ้นทีนี้ลุกพรวด วิ่งอะไรวิ่งหนีจากฝูงคนนะกลับไปบ้านเลย กลับไปเตะถ้วยเตะไหอะไร หรือโยนทิ้งหมดเลย แม่ก็เฮ้ยวันนี้เกาะนบีเป็นอะไรวะ เกาะนบีผีเข้ามันเคยเห็นตะมาวันนี้ทำไมมาอาละวาดอะไร นะ ก็ พอทำลายไอ้ข้าวของถ้วยโถโอชามไหเหล้าอะไรหมดแล้วไปบอกกับมะครับ นะมะครับถ้าเพื่อนผมมานะไอ้ซีซีไอ้เกเกอทั้งหลายมานะมะไล่มันกลับไปเลยนะ แล้วบอกกับมันว่าลูกมะน่ะตายไปแล้ว ลูกมะไม่อยู่แล้ว
อืม
ลูกมะตายแล้วลูกมะ ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ไล่มันกลับไปเลยไม่กินแล้วลงเหล้าอะไรต่อไปนี้เกาะนบีจะไม่กินเหล้าอีกต่อไปแล้วในชีวิตนี้ แม่ก็ยังงงอยู่นะไม่เคยเจอแบบนี้ เกาะนบีบอกมะ พรุ่งนี้มะจะไม่เห็นเกาะนบีอีกต่อไป ถ้าเป็นเราก็ลูกคิดสั้นเปล่าจะผูกคอตายหรือเปล่าว่าอะไรเปล่าแต่เกาะนบีเนี่ย ต้องการแก้ไขไม่ต้องการแก้ตัว เกาะนบีนอนทั้งคืนเลยจะทำยังไงดีเนี่ยอัลลอฮ์ไว้ใจเราเพราะหะดีษบทเดียว ใช่ไหมครับเพราะหะดีษบทเดียวแล้วถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งชีวิตเลยทำยังไงต้องไปฟังหะดีษให้เยอะกว่าหนึ่งบท เพราะบทเดียวยังเปลี่ยนใจได้ขนาดนี้แล้วถ้าฟังหะดีษยันตายเลยเปลี่ยนชีวิตได้ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอีกคนหนึ่งแล้วอยู่อะไรบีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ทำยังไงออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลย นะครับนู่น ไปไหนเอ่ย ไปมะดีนะห์ เพราะรู้ว่ามะดีนะห์คือ แหล่งหะดีษนบีอยู่ที่นั่นนบีตายที่นั่นซอฮาบะห์ลูกศิษย์ลูกหาของนบีที่ฟังหะดีษจากนบีอยู่ที่นั่นหมดเลย ตั้งใจจะไปเรียนหะดีษยันตายเพราะบทเดียวยังช่วยเปลี่ยนใจเขาได้ แล้วถ้าไปฟังหะดีษยันตายเลยเขาเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิตเลย เลยตัดสินใจไปมะดีนะห์ ไปถึงมะดีนะห์ไปเดินถามทุกบ้านเลยบ้านไหนเก่งหะดีษบ้านไหนเรียนหะดีษบ้านไหนรู้หะดีษทุกคนก็ชี้ไปที่มัสยิดนบีท่านจะเอาหะดีษไปที่มัสยิดนบีเพราะที่มัสยิดนบีมีปราชญ์นามอุโคตคนหนึ่งชื่อมาลิกอิบินอานัส ผมต้องเคยได้ยินไหมครับ
ครับ
อิหม่ามมาลิกเจ้าของมุวัตตะ
อืม
เพราะไปที่นั่นจะเจออิหม่ามมาลิกนั่งสอนอยู่
ครับ
ก็นบีไปก็ไปแอบฟังใช่เลยคนเนี้ย คนนี้แหละต้องเป็นอะไรเป็นครูที่ดีของฉันได้ก็ไปนะครับเข้าไปเข้าหาแล้วก็ปรนนาตัวผมขอเปลี่ยนแปลงตัวเองผมขอทบทวนตัวเองเริ่มต้นใหม่ขอท่านรับผมเป็นศิษย์ของท่านสักคนหนึ่งเถอะ
อิหมัมมาลิก
อิหม่ามมาลิกก็รับเป็นลูกศิษย์แล้วก็ให้นั่งฟังหะดีษนั่งฟังได้ไม่กี่วัน
ลูกศิษย์ครับ
เริ่มแตกฉานในศาสตร์หะดีษฟังต่อไปอีกนิดหนึ่งอิหม่ามมาลิกเฮ้ยไอ้ขัวนี่หัวดีนี่ว่าจำมุวัตเตาะของเราไปแล้ว จำทั้งเล่มเลย จำมุวัตเตาะได้ อิหม่ามมาลิกเริ่มไว้ใจอ่ะฟังฟังไปเฮ้ยคนนี้มันเข้าใจดีนี่หัวดีนี่ช่วยสอนหน่อยนะช่วยสอนอิหม่ามมาลิกก็ ยกฐานะขึ้นมาเป็นมือขวาเป็นคนใกล้ชิดช่วยสอนหะดีษช่วยสอนหะดีษอ้าวลายมือดีด้วยช่วยจดหะดีษช่วยลอกหะดีษช่วยเขียนตำราให้ ฟังหะดีษของอิหม่ามมาลิกและฟังหะดีษของคนอื่นอีก จนกระทั่งเก่งจนกระทั่งได้สอนหนังสือแทนอิหม่ามมาลิก จากที่
เมา
เกเรนะ
เมาหยำเป
เมาหยำเปนะวันนี้กลายเป็นคนที่สอนหนังสือ
ครับ
หะดีษอย่างแตกฉานรวบรวมหะดีษได้เป็นผลงาน และมีลูกศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีใครใหญ่เท่า รู้ไหมครับคนขี้เมาคนนี้เป็นครูของอิหม่ามอัลบุคอรี เป็นครูของอิหม่ามมุสลิม
อืม ครับ เป็นครูของนักรายงานหะดีษ ครับ
เขาแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ทันแต่ถ้าจะเมาไปตลอดเลยล่ะ ฮะ นอนกอดเหล้าตาย ใช่ไหมครับ ตกคลองตายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่เป็นเพราะมีจิตวิญญาณที่เป็นต้นทุนของความเป็นคนดีที่มีอยู่ในตัว นะครับบากบั่นมุ่งหน้าไปจนกระทั่งไปถึงมะดีนะห์ แล้วก็เอาชนะ ใจตัวเองได้
ครับ
ตั้งใจจะทำให้ได้ใช่ไหมครับไปฝากฝังตัวเองไม่มีพ่อแม่ขับรถไปส่งเหมือนพวกเราด้วย ใช่ไหมครับพวกเรานี่พ่อแม่เลือกโรงเรียนดีๆให้เลือกครูดีๆให้เลือกสิ่งดีๆให้ทั้งหมดเลยแต่ไม่ได้อะไรเลย แต่คนคนนี้นะครับเขาไปด้วยตัวเขาเองเพราะเขามีต้นทุนที่เป็นพื้นฐานของความเป็นคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่รอให้สายเกินไปในที่สุดคนที่เป็นลูกศิษย์ของเขาคืออิหม่ามอัลบุคอรีที่ไม่มีใครยิ่งใหญ่เท่าอิหม่ามบุคอรีในโลกนี้อิหม่ามหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่สุดอิหม่ามมุสลิมอิหม่ามอบีดาวุดคนพวกนี้เป็นลูกศิษย์ของ คนที่มีอดีตเป็นขี้เหล้าเป็นซิกกีร สุดยอดไหมบางยูซุฟ เพราะอะไรเพราะแค่หะดีษบทเดียวเขาเปลี่ยนแปลงได้อ้าวแล้วเราฟังหะดีษมากี่ต้นแล้ว แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนไงงั้นต่อไปนี้ฟังหะดีษหนึ่งต้นขอให้เป็นหนึ่งสาระที่ จะเปลี่ยนเราฟังสองต้นสองเรื่องเปลี่ยนสามเรื่องฟังสามต้นเปลี่ยนสามเรื่องเราฟังหะดีษมาเยอะฟังกุรอานมาเยอะแต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไอ้ที่ฟังมากลายเป็นสิ่งที่จะทับถมเราทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเพราะนบีบอกแล้วอัลกุรอานเนี่ยสองอย่างไม่เป็นจำเลยของเราก็เป็นโจทก์ของเรา ใช่ไหมครับ ถ้ามันเข้าข้างเราอะเป็นอะไร เป็นทนายให้เรานะไม่ใช่โจทก์ของเรานะถ้ามันเป็นโจทก์นี่มันเล่นเรากุรอานนะ
ครับ
อิมมาฮุจญะตุนละกะวะอิมมาฮุจญะตุนอะลัยกากุรอานของอัลลอฮ์ ถ้าเป็นโจทก์มันฟ้องอัลลอฮ์เอาเรื่องกับเราเนี่ยบ่าวของพระองค์คนเนี้ยไปรับผมมาจากสถานทูตไปขอสถานทูตมา
แต่ไม่อ่านเลย
แต่เอาผมมาแล้วไม่อ่านเลย
ครับ
แล้วไปหลอกที่สถานทูตไปหลอกที่คนนั้นคนนี้ไม่มีกุรอานที่บ้านไม่มีกุรอานจะเอาเล่มใหม่ แล้วเอามาแล้วไม่อ่านมีไหม
มีครับ
มีเยอะ นะอาจารย์บ้านผมไม่มีกุรอานเลยขอเล่มหนึ่งอาจารย์ที่บ้านไม่มีเลยกุรอานแปลไทยเต็มเลยแต่ไม่ได้อ่านอะไรให้เกิดเป็นสาระประโยชน์เลยเขาให้เวลาถึงปันไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
เวลาก็ให้หมดถึงปันไหน
10:30 น.นะครับอาจารย์ครับก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วแหละครับอาจารย์ครับ
10:30 หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับในส่วนของการบรรยายศาสนธรรมนะครับก็ในส่วนของหัวข้อนะครับอย่ารอให้สายเกินไปนี่อาจารย์อับดุลลอฮฺสุไลหมัดนะครับพูดประเด็นได้น่าสนใจนะครับสิ่งสำคัญในวันนี้นะครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับผู้ศรัทธาประการแรกนะครับแล้วก็ประการที่สองนะครับคนดีอย่างเรานะครับจะต้องแก้ไขนะครับมนุษย์ทุกคนนะครับล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ผิดพลาดนะครับจากการกระทำทั้งหมดนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเรา จะเป็นคนขี้เมาที่มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นนักรายงานหะดีษก็สามารถที่จะกระทำได้อย่างเกาะนบีนะครับนะดังนั้นพี่น้องครับเริ่มต้นครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเรื่องราวของความดีทั้งหลายนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องนะครับได้นำจุดเริ่มต้นในความดีทั้งหลายของการเปลี่ยนแปลงกลับไปใช้กับครอบครัวนะครับบุคคลใกล้ชิดทุกท่านนะครับในวันนี้นั่นเองครับ
ครูต้นครูฝากนิดหนึ่งนะ ครูคนแรกของเกาะนบีเนี่ย คืออิหม่ามชอบานเนี่ย ให้หะดีษแค่ต้นเดียวเอง
ครับ
หะดีษต้นเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิตเลย ผมก็หวังว่านะพี่น้องที่มาฟังเรียนรู้ศาสนานะรู้ไปสักหนึ่งเรื่องนะพี่น้องเอาเรื่องที่พี่น้องรู้นะไปแชร์ต่อ มันอาจจะเป็นการจุดประกายให้คนอื่นที่ได้รับสาระความรู้แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเนี่ยกลายไปเป็นคนดีทั้งชีวิตที่พี่น้องจะเขาเรียกเสือนอนกินต่อไป
ครับ
นะนบีบอกบัลลีกูอันนีว่าเราอายะรู้แค่อายะเดียวไปสอนต่อหนึ่งอายะนั้นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงนะเพราะฝีมือของเราก็ได้แล้วเวลาคนอื่นเขาได้ฮิดายะห์เพราะฝีมือของเราความสามารถของเราดีกว่าเราได้ครอบครองอูฐแดงหรือช้างเผือกซะอีกนะครับ
มาชาอัลลอฮ์
วัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับสิ่งที่ได้ทิ้งท้ายแล้วก็บอกกล่าวกับพี่น้องนะครับในวันนี้ครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนคุณงามความดีนะครับให้กับท่านอาจารย์อับดุลลอฮฺสุไลหมัดด้วยนะครับสำหรับสาระนะครับความรู้วันนี้ที่ได้มอบให้นะครับพร้อมทั้งแง่คิดนะครับในมุมมองต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของนะครับการที่เรานั้นนะครับจะได้
ลงเลยนะ
รับความสำเร็จนะครับในโลกอาคิเราะห์นะครับนั่นคือสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ